สวัสดีครับ แอดพระเครื่องนะครับ มาดูเหรียญเสมากนกบัวนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ แห่งวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็แอดพระเครื่องเอามาให้ดูกันนะครับ เหรียญเสมากนกบัวนะครับ เหรียญนี้นะครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ที่วัดห้วยด้วนหรือวัดฐานทหารนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับที่หน้ากล่องเขาก็จะแปะสติกเกอร์ไว้ว่าแจกนะครับ ศูนย์จองบวกผู้ช่วยงานนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ทำออกมาไว้แจกนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันเลยนะครับผม ลักษณะเหรียญก็เป็นเหรียญเสมานะครับ โอ้แต่ถ้าดูไปก็สวยนะครับผม ถือว่าออกแบบได้สวยนะครับ ก็เป็นองค์หลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ องค์หลวงพ่อลงยาจีวรสีเหลืองนะครับ พื้นเหรียญสีน้ำเงินนะครับผม รายละเอียดหูเหรียญกลมไม่ได้เจาะรูนะครับ ซุ้มบนก็จะเป็นอักขระยันนะครับ มะอะอุนะครับผม สังเกตเลยนะครับ จุดหลักๆจะเป็นดอกบัวนะครับ อยู่กระหนกด้านล่างองค์หลวงพ่อนะครับ จะเห็นเส้นดอกบัวนะครับ เป็นเส้นเส้นขีดนะครับ ลักษณะคล้ายเป็นใบบัวใบดอกบัวจริงนะครับผม เป็นดอกบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ส่วนตรงสังคตินะครับ ก็จะตอกตัวมะนะครับผม สังคติตรงหน้าอกองค์หลวงพ่อก็จะมีเป็นลายต่อผ้านะครับ ที่เป็นขีดๆเส้นๆนะครับส่วนกระหนกข้างนะครับ ก็จะมีเม็ดไข่ปลานะครับ อยู่รอบด้านในนะครับผม ก็จะอยู่ข้างๆกระหนกด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นลายดอกบัวนะครับ กระหนกข้าง ทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งด้านขวานะครับ เดี๋ยวพลิกมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นชัดเลยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับพญาไก่นะครับผม อยู่หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งการออกแบบนะครับของตัวพญาไก่นะครับ ก็จะออกแบบงดงามนะครับ หางเป็นเส้นๆที่ลวดลายนะครับ ตามปีกนะครับ ส่วนขานะครับ ขาก็จะมีเดือยนะครับที่เห็นชัดเลยนะครับ ก็จะข้างซ้ายและข้างขวานี่จะเห็นชัดนะครับผม ถือว่าออกแบบได้สวยนะครับ ทั้งตัวอักษรนะครับ อักขระ ด้านบนนะครับ ตัวอักษรจะปั๊มว่ามหาเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ เป็นตัวอักษรพยัญชนะไทยที่หางจะแหลมนะครับ ตัวหนังสือจะหวัด หางจะแหลมนะครับ ส่วนด้านบนตัวด้านหัวด้านบนของตัวไก่นะครับ จะมีอักขระยันต์นะครับ ถัดลงมาด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นชื่อวัดห้วยด้วน วงเล็บทานทหารนะครับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม แล้วก็ปั๊มชื่อหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ พื้นเหรียญจะเรียบนะครับ แต่ก็จะมีเป็นเส้นๆนะครับ ซึ่งเกิดจากการทำบล็อกนะครับ ส่วนตัวหมายเลขโค้ดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เหรียญนี้หมายเลขหนึ่งสี่สามนะครับผม ส่วนการต่อโค้ดนะครับ โค้ดของเหรียญนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับ ของผู้สร้างนะครับ ก็จะเป็นการตอกตัวมินะครับ ตรงด้านสังคตินี่แหละครับผม ด้านหน้าเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยา ลายเส้นต่างๆขององค์หลวงพ่อนะครับ บน จีวรหรือว่าจะเป็น สังคตินะครับ ผ้ารัดประคตนะครับ รายละเอียดตรงแขน ของหลวงพ่อนะครับ ก็จะมี เป็นเส้นนะครับ เส้นเส้น เส้นเส้นตวัดขึ้นด้านบนนะครับ ตรงหัวไหล่นะครับ หัวไหล่ตรงซอก คอ ไหปลาร้านะครับ ตรงนั้นก็จะมีเส้นขีดๆนะครับ ใบหน้านะครับ ดวงตาจะ ชัดนะครับ ก็จะเห็นเม็ดตานะครับ ร่องแก้มนะครับ รอยยิ้มนะครับ ตรงเส้นหน้าผากนะครับ เป็นเหรียญเสมาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ออกแบบมาก็ ถือว่าสวยงามเลยนะครับ เป็นเสมานะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ เป็นเสมากนกบัว มหาเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ ก็แอดพระเครื่องมาให้ดูกันนะครับ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม